โครงสร้างของสมองของระบบประสาทส่วนกลาง อันนี้เรามาพูดถึงโครงสร้างแล้วนะคะ จะมีตั้งแต่สมองส่วนหน้าที่เรียกว่า forebrain นะคะนะ แล้วก็สมองส่วนกลางที่เรียกว่า midbrain นะคะ แล้วก็สมองส่วนหลังที่เรียกว่า hindbrain นะคะ ทีนี้อาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับสมองแต่ละส่วนก่อนนะคะ ว่าสมองส่วนหน้าส่วนกลางส่วนหลังที่เราพูดถึงเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะคะ สมองส่วนหน้านะคะ ก็จะมีตั้งแต่ telencephalon นะคะ แล้วก็ diencephalon เขาจะแบ่งออกเป็นสองส่วนอีกนะ สมองส่วนหน้า forebrain หรือ prosencephalon เนี่ย เขาจะแบ่งเป็น telencephalon กับ diencephalon telencephalon คืออะไรนะ เขาก็จะแบ่งอีกนะคะ คือ cerebral hemisphere ก็คือสมองด้านข้างของคนเราทั้งสองซีกเนี่ยนะคะ นั่นเองนะ กับ deep telencephalic nuclei หรือ basal ganglia นะคะ เดี๋ยวอาจารย์มีรูปให้ดูนิสิตจะได้ไม่งงนะคะ อันนี้อาจารย์พูดให้นิสิตได้ฟังได้รู้ก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะ ส่วน diencephalon นะ ก็จะมีตั้งแต่ทาลามัส ไฮโปทาลามัส อีพิทาลามัสนะคะนะ ซึ่งเรามาดูไดเอ่อ telencephalon ก่อนนะคะ ก็คือพวก cerebral hemisphere ต่างๆ การแบ่งกลีบของเนื้อสมองนะคะ hemisphere ต่างๆ ก็คือพวกเนี้ยนะคะว่าเขาแบ่งกันยังไงนะ ก็จะมีตั้งแต่ central sulcus ที่เขาแบ่งนะคะนะนิสิตดู pointer ที่อาจารย์ชี้นะ central sulcus เขาจะแบ่ง lobe ของสมองเป็น frontal lobe คือสมองส่วนหน้า แล้วก็เป็น parietal lobe นะคะ central sulcus เป็นตัวแบ่ง frontal lobe และ parietal lobe นะส่วน lateral sulcus เนี่ยก็จะแบ่งสมองส่วนที่เป็น frontal กับ parietal lobe นะคะ กับ temporal lobe นะ ส่วนสมองอีกส่วนหนึ่งอยู่ส่วนหลังสุดนะคะ ที่ชื่อว่า occipital lobe นะ ซึ่งสมองแต่ละส่วนเนี่ยก็จะมีการทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์พูดต่อไปนะ frontal lobe นะคะ จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อนะ ให้เกิดการเคลื่อนไหวของร่างกายในฝั่งตรงข้ามนะคะ เช่น เราคิดนะคะ แล้วก็ให้เกิดการทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ย สมอง ถ้าสมมติเราเกิดการเคลื่อนไหวของมือด้านซ้าย แสดงว่าสมองข้างไหนทำงาน ก็คือสมองข้างขวาของ frontal lobe ทำงาน นั่นเอง โอเคไหม ถ้าอธิบายง่ายๆนะคะ ส่วน parietal lobe จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับความรู้สึกของร่างกายในฝั่งตรงข้ามนะ แล้วก็การทำงานประสานการรับความรู้สึกต่างๆ เช่น อาจารย์เอามือข้างซ้ายเนี่ยไปจับแก้วน้ำร้อน เพราะฉะนั้น สมองที่ทำงานก็คือจะเป็นข้าง ข้างไหนคะ ก็ต้องฝั่งตรงข้ามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือข้างขวาของ parietal lobe ทำงาน เพราะว่าพออาจารย์จับปุ๊บแก้วน้ำร้อน พออาจารย์รู้สึกร้อนปุ๊บ อันเนี้ย parietal lobe ของข้างขวาทำงานละนะคะ ว่าเออ มันรู้สึกร้อนนะที่บริเวณมือนะ เป็นต้นนะคะ occipital lobe ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร ถ้าอยู่ด้านหลังสุดอันนี้คือเกี่ยวกับการมองเห็นนะคะ ประมวลผลในการที่จะมองเห็นภาพต่างๆนะคะ ส่วน temporal lobe สุดท้ายคือการได้ยิน การรับรู้ของเสียงเข้ามา สมองส่วนเนี้ยมีส่วนที่สำคัญอื่นๆอีกนะคะ ที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัส ฮิปโปแคมปัสจะทำหน้าที่เกี่ยวกับพวกความทรงจำนะคะ โดย สมองส่วนเนี้ยนอกจากจะมีฮิปโปแคมปัสแล้วนะ ก็จะมีส่วนที่เรียกว่า superior temporal gyrus ที่เขาจะทำหน้าที่ในการประมวลผล เกี่ยวกับการแปลความหมายของเสียง ถ้าเสียงเข้ามาแล้วเราฟังปุ๊บ เราก็แปลความว่ามันหมายถึงอะไรนะ อันเนี้ย superior temporal gyrus ทำงานนะคะ แล้วก็มีพวก amygdala หรือ amygdaloid nucleus ก็เกี่ยวกับพวกการรับกลิ่นนะคะ insular lobe นะคะ ก็คือรับความรู้สึกอวัยวะภายใน lobe ต่างๆ หรือว่าฟังก์ชันการทำงานของหน้าที่ต่างๆของสมองเนี่ย อันนี้นิสิตก็จะต้องทราบนะคะ ซึ่งอาจารย์พูดไปแล้วนะ นิสิตก็สามารถเขียน short note แล้วก็จดจำได้นะคะ ว่าแต่ละส่วนเนี่ยคือทำหน้าที่อะไรบ้างนะ ต่อไปไล่ไปนะคะคือตำแหน่งของพวก basal ganglia นะคะ หรือที่เรียกว่า deep talent deep telencephalic neuron นะคะ หรือว่าพวก nuclei นั่นเองนะคะ มีอะไรบ้าง มีตั้งแต่ตรงบริเวณนี้ caudate nucleus นะคะ caudate nucleus ทำหน้าที่การทำงานประสานสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อให้มีการทำงานประสานสัมพันธ์กันนะ ส่วน lentiform nucleus นะคะ คือจะทำหน้าที่นะเกี่ยวกับการควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อให้มีจังหวะที่ราบเรียบ smooth นะเกิดการเคลื่อนไหวได้อย่างราบเรียบไม่มีการแข็งเกร็งขณะที่มีการเคลื่อนไหว ซึ่ง lentiform nucleus ประกอบด้วย globus pallidus กับ putamen นะคะ อยู่บริเวณไหนคือ putamen อยู่บริเวณนี้ ถ้าอันนี้คือภาพสมองนะ อันนี้คือส่วนที่ตัด เห็นไหมคะ อันนี้คืออาจารย์เอาภาพมาแล้วเขามีส่วนที่เป็นตัดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเป็นภาพแบบตัดขวางเลยนะคะ หรือว่า cross sectional section นะคะ ตัดขวางออกมาเราก็จะพบ caudate nucleus นะคะ อันนี้หางของ caudate nucleus หัวของ caudate nucleus นะคะ แล้วก็ putamen อยู่ตรงบริเวณนี้สีชมพูนะคะ ที่อยู่ด้านนอก globus pallidus จะอยู่ด้านในนะคะ putamen กับ globus pallidus เนี่ยเรารวมกันเรียกว่า lentiform nucleus นะคะนะเพราะฉะนั้น basal ganglia นะมีอะไรบ้างมี caudate nucleus ทำหน้าที่การทำงานประสานสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อนะส่วน putamen กับ globus pallidus ที่เรียกว่า lentiform nucleus เนี่ยจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการทำงานของกล้ามเนื้อ ให้มีการทำงานที่ราบเรียบนะคะ smooth นะอันนี้อาจารย์ได้พูดไปแล้วนะคะ ต่อมาทาลามัสส่วนที่เป็น diencephalon ล่ะ มีอะไรบ้างที่อาจารย์บอกไปจำ flowchart เขียวๆได้ไหมคะทาลามัส epithalamus ไฮโปทาลามัสนะคะ ซึ่งแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรบ้าง ทาลามัสจะทำหน้าที่เกี่ยวกับเป็นศูนย์กลางในการควบคุมการถ่ายทอดสัญญาณ หรือว่ารับส่งสัญญาณกระแสประสาทต่างๆ ไปยังสมองนะ epithalamus นะคะจะมีส่วนที่สำคัญที่เรียกว่า pineal body นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับรับความรู้สึก ความยาวนานของกลางวันและกลางคืนนะคะ รับรู้ว่ากลางวันยาวนานเท่าไหนกลางคืนยาวนานเท่าไหน ตัวเนี้ยเป็นตัวทำงานที่เรียกว่า epithalamus นะคะ สุดท้ายไฮโปทาลามัส ไฮโปทาลามัสจะมีหน้าที่สำคัญหลายอย่างด้วยกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมฮอร์โมนต่างๆ การควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติ ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายของคนเรานะคะ รวมถึงการหลับการตื่น การหิวหรือว่าการอิ่มด้วยนะคะ ตัวเนี้ยจะมีความสำคัญมากเลยนะคะ